การทำบุญตามหลักพระพุทธศาสนา การทำบุญเป็นแนวปฏิบัติสำคัญในพระพุทธศาสนาหมายถึงการกระทำความดีที่เป็นกุศล ซึ่งนำมาซึ่งผลบุญที่เกื้อกูลแก่ผู้ปฏิบัติบุญในพุทธศาสนาไม่ได้เป็นเพียงการให้ทานหรือการประกอบพิธีกรรมเท่านั้นแต่รวมถึงการปฏิบัติที่เป็นกุศลทางกายวาจาและใจที่ช่วยให้เกิดความสงบสุขและปัญญา ความหมายของบุญ บุญหมายถึงความดีความบริสุทธิ์หรือพลังงานที่เป็นกุศล ซึ่งเกิดจากการกระทำที่ชอบทำบุญเป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้จิตใจสูงขึ้นกำจัดความทุกข์และช่วยให้ผู้ปฏิบัติเข้าถึงสันติสุขทั้งในชาตินี้และชาติหน้า หลักการทำบุญในพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาได้จำแนกบุญออกเป็นสามประเภทหลัก ได้แก่ ทานไมบุญที่เกิดจากการให้ทาน การให้ทานเป็นการสละสิ่งของเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น เช่นการถวายปัจจัยแก่พระสงฆ์การช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากการให้ความรู้ เป็นต้น ศีลไมบุญที่เกิดจากการรักษาศีล การประพฤติปฏิบัติตามศีล เช่นการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิด ในการการพูดเท็จ และการดื่มสุราเมรัยศีล ช่วยทำให้จิตใจสงบ และปราศจากความกังวล ภาวนามัย บุญที่เกิดจากการเจริญภาวนา การพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น ผ่านการปฏิบัติสมาธิและวิปัสสนาธรรมให้เกิดปัญญาและความเข้าใจในสัจธรรมของชีวิต อานิสงส์ของการทำบุญ อานิสงส์ของการทำบุญหมายถึงผลบุญหรือผลดีที่เกิดขึ้นจากการทำบุญหรือการกระทำความดี ซึ่งสามารถส่งผลให้เกิดความสุขความเจริญ ทั้งในปัจจุบันและอนาคตรวมถึงส่งผลต่อชีวิต ในภพชาติถัดไปตามหลักความเชื่อทางพุทธศาสนาอานิสงส์ของการทำบุญมีได้หลายระดับขึ้นอยู่กับประเภทของบุญที่ทำความตั้งใจและเจตนาในการทำบุญของผู้ปฏิบัติ ความหมายของอานิสงส์ของการทำบุญในแง่มุมต่างๆ อานิสงส์ในปัจจุบัน เมื่อทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ย่อมเกิดความสุขใจความอิ่มเอิบใจ ทำให้จิตใจผ่องใส ส่งเสริมให้เกิดความเมตตาความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อ และจิตสำนึกที่ดีต่อผู้อื่น สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม เพราะการให้หรือช่วยเหลือผู้อื่น เป็นการสร้างสายใยแห่งความรักและความสามัคคี ทำให้เกิดความสบายใจไร้ความวิตกกังวล ลดความเครียดส่งผลให้สุขภาพกายและใจดีขึ้น อานิสงส์ในอนาคต ชาติปัจจุบันและชาติถัดไปตามความเชื่อทางพุทธศาสนา เชื่อว่าผู้ที่ทำบุญย่อมได้รับผลดีในรูปแบบของความสุขความสมบูรณ์พูนสุขในชีวิต หากทำบุญด้วยการให้ทานเช่นการบริจาคเงินสิ่งของหรืออาหารแรงบุญ อาจส่งผลให้มีทรัพย์สมบัติเพิ่มพูน หากทำบุญด้วยการรักษาศีลย่อมได้รับอานิสงส์ของการมีชีวิตที่สงบสุขปราศจากเวรภัย หากทำบุญด้วยการภาวนาเช่นการสวดมนต์หรือทำสมาธิย่อมส่งผลให้เกิดปัญญามีจิตใจที่เข้มแข็งและมั่นคง อานิสงส์ทางจิตวิญญาณและผลบุญในภพภูมิหน้า เชื่อว่าการทำบุญสามารถส่งผลให้เกิดในภพภูมิที่ดีเช่นได้เกิด ในตระกูลที่มั่งคั่งมีปัญญาเฉลียวฉลาด หรือมีโอกาสได้พบพระพุทธศาสนาและสามารถปฏิบัติธรรมเพื่อมุ่งสู่นิพพาน หากบุญที่ทำมีมากพอสามารถส่งผลให้พ้นจากความทุกข์ได้พบความสงบสุข ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า การสั่งสมบุญช่วยให้ลดกรรมไม่ดีที่อาจเคยกระทำไว้ในอดีตส่งผลให้ชีวิตราบรื่นมีอุปสรรคน้อยลง ประเภทของบุญที่ก่อให้เกิดอานิสงส์ ทานในการให้ทานเช่นการบริจาคเงินอาหารหรือสิ่งของแก่ผู้ยากไร้ ศีลมัยการรักษาศีลเช่นศีลห้าหรือศีลแปดเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ดี ภาวนามัยการเจริญภาวนาเช่นการทำสมาธิสวดมนต์หรือฟังธรรม อปจายนมัยการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้มีพระคุณและผู้ทรงศีล เวยาวัจมัยการช่วยเหลือผู้อื่นและการอุทิศแรงกายเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ปฏิทานมัยการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับ ปัตตานุโมทนามัยการอนุโมทนาบุญคือการแสดงความยินดีในบุญของผู้อื่น ธรรมสวนมัยการฟังธรรมและศึกษาธรรมะเพื่อเพิ่มพูนปัญญา ธรรมเทศนามัยการเผยแผ่ธรรมะและแนะนำผู้อื่นให้เดินทางสายธรรม ทิฏฐุชุกรรมการปรับปรุงความเห็นให้ถูกต้องตามหลักธรรม ข้อคิดเกี่ยวกับการทำบุญ การทำบุญไม่จำเป็นต้องใช้เงินหรือสิ่งของเสมอไปแต่สามารถทำผ่านการรักษาศีล การภาวนา และการช่วยเหลือผู้อื่น เจตนาของการทำบุญสำคัญมาก หากทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจ อานิสงส์ย่อมมีมากกว่าการทำเพราะหวังผลตอบแทน การทำบุญควรทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อสะสมบุญบารมีและเป็นการฝึกจิตใจให้มีเมตตาและความเสียสละ สรุป อานิสงส์ของการทำบุญคือผลดีที่เกิดขึ้นจากการทำบุญ ซึ่งมีผลทั้งในปัจจุบันอนาคต และภพภูมิถัดไปการทำบุญสามารถทำได้หลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการให้ทานการรักษาศีลการภาวนา และการช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อทำบุญด้วยความตั้งใจที่บริสุทธิ์ย่อมส่งผลให้ชีวิตมีความสุขร่มเย็นและเจริญรุ่งเรืองอีก ทั้งยังเป็นเสบียงบุญที่จะติดตามตัวไปในทุกภพชาติ วิธีการทำบุญให้ได้ผลสูงสุด การทำบุญเป็นการกระทำที่มุ่งหวังผลดีทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ซึ่งมีหลากหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนาหรือการช่วยเหลือผู้อื่น ในรูปแบบต่างๆ อย่างไรก็ตามการทำบุญให้ได้ผลสูงสุดนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณของทรัพย์สิน หรือสิ่งของที่เราให้ไปเท่านั้นแต่ขึ้นอยู่กับเจตนาความตั้งใจและความเข้าใจในหลักธรรมของการให้ด้วย หนึ่ง เจตนาที่บริสุทธิ์ การทำบุญให้ได้ผลสูงสุดต้องเริ่มจากเจตนาที่ดีและบริสุทธิ์ หากเราทำบุญด้วยความตั้งใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ หรือไม่ได้ทำเพื่อหวังชื่อเสียงเกียรติยศ หรือผลประโยชน์ส่วนตัว ผลบุญที่ได้รับก็จะยิ่งทวีคูณ สอง ให้ทานอย่างมีปัญญา การให้ทานถือเป็นการทำบุญที่ง่ายและเป็นที่นิยมมากที่สุด แต่หากต้องการให้การให้ทานเกิดผลสูงสุดควรเลือกให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆ และให้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ไม่ใช่เพียงให้เพื่อให้จบๆไปนอกจากนี้การให้ทานที่ดีควรเป็นไปโดยความเคารพไม่ดูถูก หรือทำให้ผู้รับรู้สึกต่ำต้อย สาม รักษาศีลให้มั่นคง ศีลเป็นพื้นฐานของความดีงามการรักษาศีลช่วยให้จิตใจสงบไม่ก่อเวรสร้างกรรม และเป็นหนทางให้เกิดบุญกุศล ที่ยั่งยืน หากเราทำบุญแต่ยังคงละเมิดศีลเช่นโกหกเบียดเบียนผู้อื่น หรือผิดศีลในข้ออื่นๆ ก็อาจทำให้ผลบุญลดลง ดังนั้นการทำบุญให้ได้ผลสูงสุดจึงต้องควบคู่ไปกับการรักษาศีล สี่ เจริญภาวนาเพื่อเสริมสร้างบุญบารมี การสวดมนต์นั่งสมาธิหรือเจริญภาวนาเป็นอีกหนึ่งวิธีการทำบุญที่ส่งผลโดยตรงต่อจิตใจของเราการฝึกจิตให้สงบชำระล้างกิเลส และพัฒนาปัญญาจะช่วยให้บุญที่ทำไปแล้วส่งผลสูงสุด และยังช่วยให้เรารู้จักปล่อยวางไม่ยึดติดกับบุญที่ทำ ห้า อุทิศบุญให้ผู้อื่น การอุทิศบุญกุศลให้แก่บรรพบุรุษเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นการขยายผลของบุญให้กว้างไกลมากยิ่งขึ้น ไม่เพียงแต่เราจะได้รับอานิสงส์จากบุญที่ทำแต่ยังช่วยให้วิญญาณที่ตกทุกข์ได้พ้นทุกข์และช่วยให้สิ่งดีๆกลับมาหาเราในรูปแบบของความสงบสุขในชีวิต หก ทำบุญด้วยความสม่ำเสมอ การทำบุญให้ได้ผลสูงสุดไม่ใช่แค่การทำครั้งเดียวแล้วหวังผลใหญ่แต่ต้องเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการทำบุญในรูปแบบของการให้ทานการรักษาศีล หรือการเจริญภาวนาหากเราทำเป็นประจำผลบุญจะสะสม และส่งผลดีต่อชีวิตของเราอย่างยั่งยืน เจ็ด ช่วยเหลือสังคมและสร้างบุญด้วยการกระทำที่ดี การทำบุญไม่จำเป็นต้องทำเฉพาะในวัดหรือเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้น สามารถทำได้ในชีวิตประจำวันเช่นการช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทนการให้อภัยการส่งเสริมสิ่งแวดล้อมที่ดีหรือแม้แต่การพูดจาดีๆกับผู้อื่นสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบุญที่สามารถส่งผลดีต่อเราและสังคมโดยรวม แปด และความโลภโกรธ หลง การทำบุญให้ได้ผลสูงสุดต้องทำควบคู่ไปกับการลดละกิเลสในใจหากเราทำบุญแต่ยังมีจิตใจที่เต็มไปด้วยความโลภโกรธหรือหลงบุญที่ทำอาจไม่ส่งผลเต็มที่ ดังนั้นเราควรฝึกฝนตนเองให้มีเมตตากรุณาและมีสติรู้เท่าทันกิเลสของตนเอง สรุป การทำบุญให้ได้ผลสูงสุดไม่ได้วัดจากจำนวนเงินหรือสิ่งของที่เราให้ไปแต่วัดจากจิตใจที่บริสุทธิ์การทำด้วยปัญญาความสม่ำเสมอ และการละกิเลสต่างๆที่บดบังความดีของเราหากเราทำบุญด้วยวิธีเหล่านี้ผลบุญจะส่งเสริมให้ชีวิตเราพบแต่ความสุขความเจริญและเป็นแนวทางไปสู่ความหลุดพ้นในที่สุด สรุป การทำบุญในพระพุทธศาสนาไม่ใช่เพียงการให้วัตถุสิ่งของแต่เป็นการพัฒนาตนเอง ทั้งทางกายวาจาและใจการทำบุญอย่างถูกต้องและต่อเนื่องจะนำมาซึ่งความสุขความเจริญและปัญญาที่แท้จริง ซึ่งเป็นหนทางสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์และเข้าสู่นิพพานในที่สุด